เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG กันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับพี่เฟี้ยวได้ทำการจับแฟนพี่มาขังที่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยแฟนพี่ยังไม่รู้ตัวเลยว่าพี่จับแฟนพี่มาเว้ยพี่จะมาแกล้งแฟนกันรอบนี้บอกเลยว่าหาแน่โอ้โหตอนเนี้ยแฟนพี่คงลุกมาแบบรู้สึกตัวว่าคงจะตกใจว่าเอ้ยตอนเนี้ยอยู่ที่ไหนวะ <laughs> บอกเลยว่าหาแน่นอนตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่แอบเป็นแอบเนียนๆกันแบบว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่เฉยๆกัน นิ่งๆเดี๋ยวก่อนที่แฟนพี่จะมา รู้สึกตัวยัง
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ เธอ เธอเธอคะเธอตื่นได้แล้วเธอตื่นได้แล้วเรามาอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะเธอ เธอตื่นได้แล้ว
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
เขาตื่นมาเขามาอยู่ในห้องเนี่ยห้องอะไรไม่รู้อ่ะเราโดนจับมาได้เลยเธอทำไงเนี่ย
ใช่เธอตอนนี้เราโดนลักพาตัวกันมาเธอเอาไงดีอะเธอทำไงดีอะพวกเราจะต้องตายแน่ๆเลยเธอ แต่ไม่ต้องห่วงในเมื่อเขาเป็นแฟนเธอเขาจะไปคอยปกป้องและดูแลเธอเอง
ไม่รู้ จริงเหรอ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะพาเธอออกจากที่นี่เอง
แล้วเรายังไงอะ แล้วเราจะออกไปยังไงอะ
แต่ว่าถ้าเธอจะออกที่นี่ได้อ่ะมันมีข้อเดียวเท่านั้นอ่ะ คือเธอต้องรับพลังวันฟออจากเขาก่อน
อะไร จริงเหรอ
ใช่
จะมีพลังวันฟอร์ด้วยเหรอ
ใช่มันมาจากรุ่นสู่รุ่นและตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่เธอจะได้มาจากวันฟออมาจากเขาแล้ว
อ๋อ แปลว่าเธอแก่แล้วสินะเธอก็เลยรับช่วงต่อไม่ได้
ใช่เขาอ่ะจริงๆแล้วความจริงแล้วเขาชื่อว่าออเฟียว
เหรอ
ใช่เอาเป็นว่า
เพิ่งเคยรู้
ถ้าเธออยากจะได้รับพลังวันฟออ
เธอ
เธอต้องไปอยู่ในหลุมนั้น
ก็สงสัยตั้งนานแล้วว่าหลุมอะไรหลุมรักพลังนี่เอง
ใช่มันคือหลุมรับพลัง
มาเขาแล้วมารับพลังแล้ว
พร้อมยังจะปล่อยพลัง
ความ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยเธอ
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว
<laughs> นี่ไงได้พลังมาแล้ว มาแปะตรงนี้เลย
พลังอะไรไม่เห็นมีเลย
มาแปะตรงนี้ ไป
เอออะไรของตัวเนี้ย
อะไรมันก็คือพลังไง
พลังบ้านเตี่ยเธอส
เธอเข้าเธอเห็นรูนี้ไหม
ิ จริงๆว่ะเรื่องหมดเลยเอ้ย
ทีบ นี่ไงดันดันดันนี่
เฮ้ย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 
นี่ดันกดกดกด
เธอเธอ เธอ
ตาย แล้วพลังมันออกไปเป็นออก
ไม่เอาไม่ละเธอโคตรน่ากลัวเลยหน้าเธอโคตรใหญ่เลย
<laughs> ฮ่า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 
เธอ
ไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา
มัน
ไม่ต้องขึ้นมา ตายซะ
เรา
อะไร
จะปล่อยเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไปปล่อยไปปล่อย ไม่ต้องขึ้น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 นะ
ได้
ไม่ต้องขึ้น
ได้
ไม่ต้องขึ้น <laughs> แปะเองก็จะโยนมาทำไมไป
ได้ได้
อะไร
ได้เดี๋ยวเราได้เห็นดีกัน
เธอ
อะไร
ตอนนี้เธอตัวเหม็นมากเลยเธอรู้ตัวบ้างไหม
ไม่เหม็นสักนิด
มันเหม็นตูตัว
แค่ไม่อาบน้ำมา4 วันเอง
มันเหม็นตูตัวงั้นเอางี้เธออาบน้ำเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาปูน้ำให้เธออาบละ
เดี๋ยวนะเหม็นตูตูนี่เธอตดหรือเปล่า
ไม่อะเธอเป็นตัวเหม็นมากเลยอะ
งั้นก็หันหลังไป
ทำไมอะ
ไม่ได้อาบน้ำไง
เขาจะดูเธอโป๊ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โดน
ทำไม
เขาอ่านเองก็ได้เชียว
อ่ะเธอหันเอง
เออ
ตายซะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเหมือนเคยเจอเดี๋ยว
ตายซะ อ่ะ เธอเป็นอะไร ฮะเธอเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้วนะ
เป็นไร
ไม่ไหวแล้วนะ
เออเธอเขาไปไม่ได้
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เออ
ไว้ไว้
บืบเอาไปยังไงเธอไปยังไง
อะไร
ให้เขาไปก่อน
อ่ะอ่ะ
โอเคเธอมา
เอาแบบ
แล้วเธอมาได้ไงวะ
<laughs> เขามีพลังวิเศษในพลังโอไว้แก
อ๋อ
เออ
อะไร
ตอนนี้เธอไม่ต้องทำเขาแล้วนะเขาตายแล้ว
อะถ้าเธออยากตายเธอไปตายตรงมุมนู้นไป ไป
ทำไม
ถ้าเธออยาก
ตาย เออเธอไม่ต้องมายุ่งกับเขาแล้วนะ
เขาไม่ยุ่งกับเธอหรอก ครับนะ
ใช่
โอ้
สักครู่นี่มันทำแม่งทำแม่ง
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำแม่งอ่ะเธอ
เดี๋ยวนะ เธอ เฮ้ย เธอ เออ
เธอเห็นดีไหม
เออ ถ้าเธอถ้าเธอยังสงสารเขาอะนะเราต้องปล่อยเขาไปนะเราต้องไปด้วยกันนะเธอเธอดูอะไรเนี่ยเธอเอามาตั้งใส่เขาเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้ดิเธออย่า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 
เธอ เธอเห็นนี่ไหม
อะไร
เห็นที่เขาถือไหม
อืมวางมันลงเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> จุด
เดี๋ยว
จุดจุดจุด
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เธอ
เธ
อะไร
อดูนี่นะ
อะไร
มันถึงเวลาที่เธอจะโดนอย่างนี้จากกันเลยเด็กเป็ด
ไหน เธอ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 นี่มันเอ้ยเอ้ย
ไปเลยทั้งพ่อทั้งเด็กจัดการ
เอ้ยเธอเอ้ยเอ้ยเธอเธอเธอโอ๊ย
นี่ไง ไปไปไป เธอมาวางแล้วเธอมาวางหนี เด็กเป็ดมาแล้วหนี มาเนี่ยเฮ้ยเธอเด็กเป็ดมา
มาแล้ว
เธอรู้จักริบบิ้นปะ
เธอหลอนเหรอ
เธอรู้จัก
เธอหลอนเหรอ
ริบบิ้นไหมเอาริบบิ้นไป ริบบิ้น
ริบบิ้นอะไรเธอนี่มันแมงมุมมันไม่ใช่ริบบิ้นเธอ
ริบบิ้น ริบบิ้น ไป
เธอเธอ
แมงมุมขย้มหลังคาแมวกินปลา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จัดการจัดการ
โอ๊ย
เอาเธอ นี่ไงมีดาบนี่ไงเอาปะล่ะ ปัง
เธอ
เออ
เฮ้ยมาแต่ไหน มาแต่ไหนน้องมาแต่ไหน
เธอตีเธอ
น้องมาแต่ไหนน้องมาแต่ไหนล่ะน้องมาแต่ไหนล่ะ
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เธอ เขาติดอีกแล้ว มานี่มันมาขำ
เธอเป็นไรอ่ะเธอชอบติดอ่ะเธอเป็นไรอ่ะ
เธอจะมาอัดว่าเขาใช่ไหม
อะ อะไร
ไป
อะไร
ไปเอื้อ
เฮ้ย เดี๋ยวด้วย เธอบางอาจนะ แล้วเขาจะไปยังไงเนี่ยอุ้ย ร้อนร้อนร้อนเธอถอยเธอถอยอะไรอ่ะเฮ้ย
เธอไป โอ้โห
แล้วเขาจะไปไงเนี่ย
เธอมาดิเธอวิ่งมา เธอมาหาเขามาหาเขาเร็วมาเธอมาหาเขาเร็วเธอมาหาเขาแล้วเขาจะดูแลเธอเองเร็วๆรีบมาเธอ
ไม่ยังไงล่ะมังกรมันดักอยู่เนี่ย
เธอก็มาที่มังกรอะไรไดโนเสาร์รีบมารีบมาเร็วเธอ รีบมา
อุ้ยเธอ
เขาเห็นหมีไหม แล้วจะไปตีมันทำไม
อะไร มีอะไรเฮ้ย
ไป
เธอ
หมีออกจะน่ารักเธอไปตีหมีทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้เธอดี
เธอทำให้เขาหงุดหงิดนะเธอรู้ไหมว่าเขาหงุดหงิดนะเธอไม่ทำให้เขาเธอไม่รอเขาเลยอ่ะ
เขาขอโทษได้ไหม
เธอรู้ไหมนี่เธอดูนี่เธอดูนี่เธอดูนี่เขาตายอีกครั้งกว่าเขาจะมาหาเธอได้เธอดูนี่
เธอมาอยู่นี่เธออยู่มุมนี้ อ่ะ เธอ
อะไร อะไรอ่ะ ชีวิต แล้วไปเขาออกไปเดี๋ยวนี้ เธออย่าให้มาอย่าพูด เธอเธอ หนูสาร
อ่ะอ่ะ อ่ะ นี่ไง ดิ่งดิ่งดงดง ดงดงดิ่งดิ่ง
ดงดงดิ้งดิ้งอะไรล่ะ
อ่ะเธอระวัง
ถามว่าเธอ
ระวัง
น้องทำอะไรเธออะน้อง
เธอ
น้อง อะไรเออ เธอเขาได้อะไรด้วยแหละ
Let it go เธอ
นี่
let it go
มาไหมไหน Let it go เฮ้ยเสียงสวยนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
คนเรา
ไปเธอหนีแล้วหนี
น้องหนีไปแล้วน้องหนีไปแล้วเธอหนีหนีหนีเดี๋ยวน้องจะเอามาคืนเดี๋ยวเธอ เออตอน
เออเธอ เธออ่ะ อ่ะอ่ะควาย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ควายผิดควายผิดเธอเธอควายผิดควายผิด
เฮ้ย มาเขาจะปกป้องตัวเองเขาจะปกป้องตัวเอง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เออ
เธอ
เออตีมันตีมันตีมันสวย
โอเคตายแล้วตายแล้วไปไปต่อไปต่อ เธออะไรวะเนี่ย
เธอเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ เธอก่อนเธอขันมาช่วยเขาก่อน
หลับตาหน่อยเขามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เธอ
อะไรอะ
เดี๋ยวเขามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เธอ เธอแอบลืมตาใช่ไหม
<laughs>
ลาก่อน bye bye ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ bye bye ครับ
เดี๋ยวนะ
ลาก่อนเธอ bye bye